สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ป๋อมแป๋มสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการติดตั้งไฟสำหรับไลฟ์สดวันที่ 29 ตุลาคมนะคะ เสียงลำในความคิดฮอด EP แรกค่ะพี่น้องคะไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ นี่ค่ะพวกได้จากทีมงานมีเพียรกรุ๊ปนะคะ มาทำไฟให้กับรัตนศิลป์นะคะ นี่ค่ะสำหรับภาพรวมกับสิประมาณนี้นะคะพี่น้อง อันนี้แม่เอ็นกำลังกินข้าวอยู่ค่ะ
มาละ
นำทีมโดยสทแหลมแล้วก็พ่อสำลีนะคะ
ฮะ เฮ็ดแสงเรากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ เอาแห้ง มา
อันนี้ก็อายผู้เพิ่นมาเซตไฟให้ค่ะพี่น้องค่ะ
เอาซี่โต
อันนี้แค่ย่อมๆนะคะ ยังไม่ได้เล่นไฟ แต่ว่าระบบไฟก็จะประมาณนี้ แล้วก็ควบคุมงานโดยหัวหน้าใหญ่สุริยานะคะ
พระเจ้าคนเดียวพระเจ้าเลย
เนี่ยสิพายางเบิ่งรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับวันที่ 29 พี่น้องค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิงคอนเสิร์ตรัตนศิลป์อินตาทยราชนะคะ ในรูปแบบไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 1 ค่ะพี่น้องค่ะ เสียงลำในความคิดฮอดค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มสิอัปเดตสถานการณ์ให้เบิงทุกวันนะคะ จากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ